ปกดีค่ะชื่ออะไรคะมาสนัยครับถ้ารับหมอไม่ตรวจเนาะเชีย่ยพังวะทำอาชีพอะไรอ่ะผมเป็นกราฟิกครับทำงานยี่บสี่ชั่วโมงครับวงก,การฟรีแลนซ์มันโหดอะครับลูกค้าแม่งโทรตามยิงเลยเนี่ย,ยอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าเลท คตรทีวัดที่วัดมี Wi-Fi ปะวะมึงจะไปทำยี้อะไรกูต้องส่งงานจากที่นี่วะเซอร์เวอร์วัดแก้วกิ่งกุติหนึ่ง Wi-Fi อืมนี้คุณโคจะไม่นอนเลยอะหมอรู้ได้ไงครับห้องตาก็รู้แล้วคุณเขินทำไมเนี่ยมึงหยุดเงือออกเดี๋ยวนี้เลยนะกูขอร้องร้อนเหรอคะหืมโอเคค่ะเป็นไรมาคะมันเป็นผื่นขึ้นนะครับมีที่แขนแล้วก็ที่คอ เอาเป็นว่าหมอขอสี่อย่างอย่างแรกต้องทานยาให้ครบไอ้หายาสลบช้างสองงดอาหารทะเลทั้งหมดไอ้เฮียกุ้งสามออกกำลังกายสามสิบนาทีพี่พี่ให้หนูสอนป่ะสี่นอนก่อนสามทุ่มหมอนอนสามทุ่มเหรอครับผมบางทีหมอคิดว่าคุณก็กวรตีหมอเนี่ยเ<ฮ>จอกันเดือนหน้าหวัว่าจะดีขึ้นนะถ้าไม่ว่างเดือนนี้ เลื่อนได้ไหมครับอย่าเปลี่ยนเลยอยากเจอกินไม่ได้นอนไม่หลับเงี้ยอกหักแล้วพี่นี่พี่ทําไม่เสร็จเหรอพี่ติดหญิงมาเนี่ยช่วงเนี้ยรักษามาตรฐานหน่อยตกงานไม่รู้ตัวเจอกันทีหมอเขาก็ตรวจไปตามหน้าที่ก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้เป่าะวะเรียบร้อยค่ะหรู้กูชอบเขาวะ This แล้มีแฟนปะถ้าไม่มีนี่ทางการแพทยแนะนำว่าควรมีหรือไม่มีครับ This